มาจ้า มาจ้า กาแฟ เซเว่นอินวันนะจ๊ะ กิฟฟารีน กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ไบโอ คอฟฟี่ เซเว่นอินวัน กินแล้วก็จะสวยเพิ่มระบบไหลเวียนโลหิตควบคุมความดัน เป็นกาแฟต้านอนุมูลอิสระนะคะ กำจัดสารพิษบำรุงตับไตและก็ประสาท กินแล้วผิวพรรณดีนะคะ มีส่วนผสมหลายอย่างเลย ส่วนผสมหลักๆก็จะมีในส่วนของโสมสกัดนะ เห็ดหลินจือ ชะเอมสกัด แล้วก็หล่อหังก๊วยนะคะ อันนี้กินเพื่อบำรุงสุขภาพนะ สำหรับคนที่เป็นคอกาแฟแต่ว่าเลิกไม่ได้กินอันนี้เลย ดีมากๆ หรือ เอ่อ จะกินผสมอันอื่นก็ได้ค่ะ ไม่อยากกินกาแฟเพียวๆนะคะ
เซเว่นอินวัน ของกิฟฟารีน อร่อยดี หนึ่งกล่องมีอยู่ยี่สิบห่อนะคะ นี่
จะกินกาแฟผสมอย่างอื่นก็ได้นะคะ อันนี้แนะนำเลยคอลลาเจนของชิตะคอลลาเจน ใส่ผสมกับกาแฟอันนี้กินตอนเช้า บำรุงประสาท บำรุงตับไต แล้วก็ได้ด้วยบำรุงผิวพรรณ ลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ หุ่นดีเลย